อ้าว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ห้า
เอาเริ่มใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าจบแล้ว
จบแล้ว
ตาม
ลูกต้องนับ ลูกต้องนับช้าๆลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเริ่ม
สี่ห้าสี่ห้าสี่สิบ
เลย เอาหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่สิบ หนึ่งสองสามสี่สิบ
ไม่ใช่ลูก
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ สี่สิบ
ไม่ใช่ครับ
ไป
เอาแบบนี้ดีกว่านับต่อดีกว่าห้าแล้วอะไรหก
หกสิบเก้า
หกเจ็ดแปดเก้า
หกเจ็ดแปดเก้า
10
19
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เย้ เอาเย่หน่อยเย่หน่อย
ไม่ปวดปากแงบนายเลย
อะไรนะ
ไม่ปวดแอบ แบบกินหน้าหนู
กินอะไรลูก
ไม่ได้ปู
อ๋อฮิปโปฮิปโปกินอะไรครับ
หน้า
กินหญ้าลูกเห็นที่ไหนครับ
เรียนที่ตอนตับ
อ๋อเห็นที่สวนสัตว์ แล้วลูกไปสวนสัตว์ลูกเห็นอะไรอีกครับ
แม่ปู
ฮิปโปแล้วอะไรอีก
หน้า
อะไรนะ
แม่ปูกินหน้าหนู
อ๋อฮิปโปกินหญ้าอยู่แล้วตอนที่ลูกไปทะเลลูกเห็นอะไรบ้างครับไปทะเล
ปู
ปูแล้วเห็นอะไรอีกครับ
ลูกน้ำ
น้ำ แล้วตอนที่ลูกไปน้ำตกลูกเห็นอะไรครับที่น้ำตก ที่น้ำตกที่ตอนที่ลูกไปเที่ยวน้ำตกลูกเห็นอะไรครับ
นกอีน
ลูกอิน แล้วลูกเห็นต้นไม้ไหม
ไหน
ต้นไม้ที่น้ำตกมีไหม
ไหน
ที่น้ำตกอ่ะมีต้นไม้ไหม
มี
เยอะไหม
เยอะ
เย้ แล้วลูกอยากไปเที่ยวที่ไหนอีกครับ
เป็นดงนกไปเที่ยวที่ต้นตัด
ไปเที่ยวที่ไหนนะ
ที่นอนตัด
ลูกอยากไปทะเลไหม
นกนกปะเน
แล้วก็อยากไปสวนสัตว์
แต่
แล้วลูกอยากไปที่ไหนอีก
ที่สวนสัตว์
อ๋ออยากไปสวนสัตว์แล้วก็อยากไปทะเล
ทะเลไหน
ทะเลที่ไหนเหรอ
ทะเลที่ไหน
ทะเลที่กระบี่ไหม ไปจังหวัดกระบี่ไปไหม
ไป
ลูกไปกับใครบ้างครับ
ไปกับแม่
แล้วก็ใครอีก
พ่อมั่ง
พ่อมั่งแล้วก็ใครอีก
ตั้มมั่ง
ใครนะ
พ่อมั่ง
พ่อมั่งไปกับพ่อด้วย
แม่มั่ง
แม่ด้วย
เด้
เย้ เรามาเรียนกอเอ๋ยกอไก่กันดีไหม อ้าวเริ่มนะกอเอ๋ยกอไก่
ก็คุยก็ไก่
ขอไข่ในเล้า
ก็ไปแล้ว
คอขวดของเรา
ก็ของเรา
คอควายเข้านา
ก็ใกล้หน้า
คอคนขึงขัง
ก็คนกัง
คอระฆังข้างฝา
ก็กังกังกว่า
งองูใจกล้า
เลยค่ะ
จอจานใช้ดี
ตัวนั้นไม่ดี
ชอชิงตีดัง
ตัวจริงดีนะ
ชอช้างวิ่งหนี
ตัวต้องไม่หนี
ซอโซ่ล่ามที
ตัววันดี
ชอคเชอคู่กัน
ตัวก็ตัวนูรัน
อ้าวภาษาอังกฤษ dog
โอ้โอ้โอ้
dog อะไรแล้วลูก
ต้องมาเอาโอ้
cat
แมว
แมวร้องยังไง
แมวแมว
แมวแมวแล้วก็
โอ้
pig pig อะไรครับ
พี่หมูอุดอุด
ครับแล้วก็ goat
กดแปะ
แพะร้องยังไงลูก
แปะแปะ
<laughs> แล้วก็ horse
มันอ่อนอี
horse ม้า
อดไหมอี
อ๋อ
ก
แล้วก็
ดก็มา
อ๋อคุณพ่อมาแล้วเหรอลูก
ไป
เย้ ไปเปิดประตูให้คุณพ่อหน่อย คุณพ่อมาแล้ว เปิดได้ไหม
ผมไม่ได้ คุณพ่อ
คุณพ่อครับ
คุณพ่อครับ คุณพ่อคุณแม่